สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้านะครับ มาดูครับวันนี้มาดูอาชีพเก่าแก่นะครับ ของชาวอำเภอศรีสมเด็จนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ เป็นอาชีพดั้งเดิมนะครับ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ คืออาชีพทำใบยาสูบนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นใบ ยาสูบนะครับเขาเรียกว่ายาเตอร์กีชนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอศรีสมเด็จ นะครับการเก็บยานะครับเพิ่นก็สิเก็บอยู่ตีนพี่น้องเก็บมากลางนะครับ แล้วก็ยอดสุดนะครับจะได้ราคาดีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกมันนะครับ ดอกของใบยานะครับดอกของต้นยา นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับเพิ่นก็สิเก็บอยู่ประมาณพี่น้อง8-90 กระท่อนะครับเนี่ยดูดิกระท่อเพิ่นสิยกเนี่ยกระท่อหนึ่งนะครับก็หนักประมาณ10กว่าโลได้นะครับ ซึ่ง ตีนมันนะครับใบตีนมันก็สิหนักแน่พี่น้องนะครับ ราคาก็สิถูกครับเพิ่นซื้อถูกเพราะว่าใบใหญ่น้ำหนัก หลายนะครับเนี่ยเก็บอย่างนี้นะครับ เก็บไป9กระทอ10กระทอนี่ก็ต้องเอาไปร้อยอีกนะครับ พี่น้องนะครับ ไม่ได้นอนง่ายหรอกครับนะครับ อันนี้เป็นอาชีพเก่าแก่มากเลยนะครับ นี่ประมาณอาชีพนี้ทำมาประมาณ 70-80 ปีแล้วนะครับเนี่ยของชาวอำเภอศรีสมเด็จนะครับ ไม่มีพื้นที่ไหนที่ปลูกแล้วครับตอนนี้นะครับผมว่านะครับ ซึ่งเป็นใบยาสูบนะครับ ที่ส่งโรงงานยาสูบโดยตรงนะครับ นี่ผมพามาเบิ่งพี่น้องดูครับต้นมันต้นก็ไม่สูงครับ แต่สมัยก่อนนี่จะสูงมากนะครับ สมัยก่อนมันจะสูงนะครับ ตอนนี้มันต้นเตี้ยนะครับ ดูครับเป็นคนทำกันทั้งอำเภอนะครับ นี่ครับมันเอาเบิ่งใกล้ๆยกนะครับ หนักนะครับนี่ หนักมากนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยดีครับ แต่เกษตรกรบ้านเราก็ต้องทนทำนะครับ เพราะไม่มีอาชีพที่จะทำ อันนี้ฟังนี่เป็นอีกหมองนึงพี่น้องที่เพิ่นเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับ เก็บใบตีนแล้วนะครับ เพิ่นต่อตีนเบิดแล้วนะครับ เพิ่นก็สิมาเล่มยากลางนะครับ พี่น้องแล้วก็สิมายอดนี่สิราคาดี ซึ่งมันเป็นใบเล็กนะครับ เบิ่งครับผู้ใดบ่เคยเห็นใบยาสูบพี่น้องนะครับ
อันนี้เก็บแตะยาตีนนั่นนะครับ
ใครเห็นคลิปนะครับ ชอบคลิปของไอ้หนุ่มนอนนาช่องนี้นะครับ
ว่ามันทุ่งดอกลาเวนเดอร์
ฝากกดติดตามหรือว่าแชร์ด้วยนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ดอกยาสูบนะครับ